ข่อยแห่งจับบ่เป็นจักตูดอก จับบ่เป็นจักอย่าง จับเป็นตะหอยเออแม่นเจ้าเว้าถือเป๊ะ ก็จับเป็นตะหอยเพราะว่าหอยมันบ่โดด มันบ่โดดมันบ่หลุดมือคันมันแนวใดหลุดมือบ่ได้กินเลย ตัวว่าจับบักหอยตัวว่าจับบักหอยบ่เป็นก็บ่ต้องเฮ็ดหยังกินหรอกเนาะ
แม่เอ้ยโดดออกอีกละ
เอากระตาก็คือยังสูงอยู่มันคือออก แข็งแรงตายมันแถะพูนพูนพูนเลียนลุดลุดลงไปแล้วพูน เท้าชอดเด็ดอยู่ในหันพี่น้องโอ้ยพูนอ่ะพูนอ่ะ ปานมาอีแขโลด
เอายังจะไปมาได้แล้วออกมานี่เอานี่ขึ้นไปอยู่เนี่ย
ใช่ละ นั่นปลาอยู่ในหันนี่วะใช่ละอันลาเนี่ยดึงอ่ะ
พี่พี่อยู่น้ำมันดิ
มาเทใส่กันวะ
ผู้หนึ่งตั้งหางผู้หนึ่งตั้งหัวติรุดแล้วนั่น แทงปลาไหลพี่น้อง ฮะ
อู้ใส่มาเป่ามาใส่
ลองเบิ้งเป็นตะได้บ่
ไม่แน่พ่อ
นี่เดี๋ยวนะใส่เอา
เอาเสียไม่แน่
โอ้ยจะว่าใส่เสียมจะว่าใส่ขาดจะว่าใส่ถุงอยู่นี่ละ จะว่ายุกเก๋ไดดอก
ฮะ เสียม ถือกันดิ
เอาพ่อ เอา ถุงยามขึ้น ฆ่าแล้วแม่นบ่ มึงแทงมันไว้เหรอติ
ไปเร็ว
ไปจ่อย
บ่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 
เอาของตาอันข้าพากันติดเบิดสุดอันที่นั่นน่ะ พูดแล้วเสียมพญานาคหัวยางก้อยก้อยไปบ้านเล้าพูดน่ะ
กล้วยเนี่ย
ขอดูปลาอะไร
กล้วยตัวนี้
ปลาไหลปลาไหล
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะเขาบอกเนี่ยคือมันตัวนึงสิมาเนี่ย
บ่เออกัน ถือเลย
นั่นถือข้อ
เฮ้ยออกแล้วตัวนึง
ตีแม่
ที่ออกเนี่ยว่าตัวนี้วังหันมันติดกัดเห็น
มันตัวเดียวกันบ่
บ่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 
นั่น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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
เอา ใส่ถุง
แล้วถุงใส่ถุงน้ำตาลนี่เอาเอาเอา
ถุงมา
น้ำตาล
นี่สิออกตัวนึง
เอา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 เร็ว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 ตุ้ยตุ้ย
เต็มหัวเลย
นี่แทงถือหัวเลยป่ะ เอาถุงมาเป่าเป่าเป่าเอาถุงไป เร็วโอ้ตัวใหญ่แถววะนี่นี่ตัวใหญ่เลย
ใส่ละบาด
เอาเอาเอานวล
ลง
ปลาเน่า
ต้องดันขึ้น
ม้วนกรุ๊บแล้วมือเนี่ย
วางไปเงา
เลื่อนเบิดไป
เออ ที่กายเดี๋ยวย่อมเลย
อีเนียนอีเนียนโทษบอกกันเขาไอ้ดอนน่ะมาแทงไปเงาไป
เขาบ่มาหรอก
ตัวบอกนะนุกการกับอันไอ้ดอนน่ะนะ ให้เอาคุณยายดีออกมานำ บัดนี้ปลาอยู่ในหันยังปลาอยู่ในหันยังมาได้จับอยู่ได้พี่น้องพุ่น มุดขี้ตมอุ้งลุงยิงลิงอยู่พุ่น
ขวดเอาอย่างมัน
กุ้งคนอยากได้กุ้งกินกับตำบักหุ่ง บักลาไปจับถุงไว้เด้อเร็ว
ออกซ้ำไปได้หรอ
บักลาไปจับถุงไว้อันนั้นสิออกลูกปลาสิออกมึงย้ายสิไปเอาอัน นั่นน้ำไอเนี่ย มันน่ะ
ไปแท่งกับปลาไหลวะ จับปลาก้อนว่าปลาไหลน่ะไว้ที่หลังวะ
โอ้ย
เห็นปลาไหลก็ม้วนปลาไหลแล้ว
เอาวนโอ้ยตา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 ย
มา
โอ้กูแล้วแล้วแล้วกูบ่งว่ากูแล้วกูบ่งมึงในกี่กูแล้วกูเกียมหา
นี่เป้า
หมด เอากินกินเขากินเขาก็ปลาเผาพี่น้อง เอาปลาวาน
อะเป้า
หมดหมดเพิ่นมาพี่น้องจำเจ้าจำเจ้า
เป้า นี่นะ เห็นไหมเนี่ย
แต่ข้างในมันร้อน
หืม
กินกับไข่ปลานี่นะ นี่ กินไหม
ล่างปลาหิวเขาตัวบาน
นี่เหรอ นั่นเหรอไก่ปลา
ไม่ร้อน
ห้องกล่องก่อนจังน้อย เดี๋ยวที่บน
นี่เหรอไก่
เดี๋ยวบนเผาอยู่
ให้ยายเอาข้าวให้
พวกจับกระจับด้วยผมพี่น้อง แต่ว่าหมดคันหลายหลายพี่น้องเอ้ย นี่ปลานี่ละมัน ปลาสลิดนี่ เอามาเอาไปปิ้งไปให้ย่าเนี่ย เอาไปสองตัวนี่ก็เอาไปได้เนี่ยเนี่ย ไม่หยัง แพ้กันปิ้งนั่น กูปิ้งใส่นี่เหรอโอ้มันเห็ดยากซานมีแต่แต่หมด มันมีวันอยู่เลย นั่งบ่ได้ยืนบ่ได้ พุ่นเอาไปปิ้งบ้อนพุ่นตำมาหุ้งกินยุก เฮ็ดบ่ได้ดอก
อืม
เอาเอากิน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 ยะโสกันบ่านี่กินอิ่มเราไปเบิ่งงัวบ่านี่
นี่เราก็ไปกินงัว
ไปแค่
โอ้ไปเอางัวบ่านี่
มึงว่าไก่แท้งัวแม่ จังได๋บักจ้อยก็สิไปเบิ่งตัวมันสิจริง
ไก่จัง
คันเฮ็ดเองมึงถอดเนื้อกันเนื้อดีเลยเด้อเฮ้ย
บ่แม่นไปเอางัว ตายแม่ไปปาดงัวแม่ไปปาดงัวน่ะแม่
เด้อ มึงน่ะเฮ็ดอ่ะ
จักว่ามันอีหยังแน่เด้พี่น้องผู้คันว่าในบ้านก็จังหมอลำสิ่งอีน้อยอีแน่อยู่พุ่น
เอาไปเลย
พุ่นน่ะเงียนเกียนเงียนเงียนอยู่หมอลำสิ่งยุคตรงหน้ากระมวลกุบฟ้ากินข้าวป้าเขาทงอยู่พี่
เนี่ย
ตำเอาขันหนึ่งอันนี้เด้นี่เด้ขันหนึ่งอ่ะสั้น
สู้ สู้กล้อง นี่ พุ่นเดียวอุ้ยมึง
อืม เอาใจแก้วนั่นไหมเอาใจนั่นไหมเอาใจโจก
มา ต้มปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ
ใช่ไหมใจโจก
เอิ้นลูกเอิ้นหลานเนี่ย
มาไหม
มาแม่ดอนล้างมือล้างอย่างไม่กินข้าวมา
เอา
อย่ามา
นี่ผลเพียปลาไหลเด้อต้มปลาไหล
บักนายกูตัวเนี่ย
โอ้ยพญานาคเราอยากโซ่ต้มปลาไหลพะนะพี่น้อง
เออแซ่บบ่
เอ้ยังก็ปลาอันเนื้อเนื้อ
อืม
เป็ดต้มปลาไหล
ปลาปลาเนี่ยอยู่กับเอียน
บอนปลาไหลต้มเป็ดนี่ เป็ดต้มปลาไหล
เนี่ย เนี่ยอยู่กับหมาปลาอยู่กับเอียนเขาว่าเนี่ย
ซิม
มามามา
เอ้ยคักเนาะ
ลูกเที่ยวตัวเนี่ย
อยู่ทงหน้ากับปาร์ตี้กันตัวปาร์ตี้แบบลูกทุ่ง
ดอนมา ไอ้ สอยอสอยอ
ลูกทุ่งพี่น้องแกมันคักเป็นแน่
ง่วงตายแล้วเหรอเออ
พากัน
เงาลุงไหลตายแล้ว
พากันนั่น
เว้ย
มาสูบสางจับปลาแล้วก็ได้กินปาร์ตี้กันตัวบาทนี่
ตอน ตายเดียวเนี่ยเออตายมั้งไอ้เอาห้าร้อยเด้อเอาไปเสื้อนั่นเราบัดนี้
ไปบอกเลย
หาคนแลนหาคนเห็นเลยเจ้าว่างว่าแม่มันจ่าจังแม่ว่า
หืม
หาเห็ด
เอาก็มีใครเห็นเนาะ
โตจัดการเลย ได้กรีดยาบ่ บอกเขาเองเขาถอดเองตัว
เออก็ฉีดจนว่าแล้วเนาะบ่ฉีดบ่ฉีดหมอสิฮู้ดื้อ
เออ สันนอกสันในก็ก็ ยางละโลผู้เลียว
ฉีดก็เฮาก็อย่ากินดิบ ก็จะจะไปกินดิบงัวน่ะงัวตายน่ะจังซั่นน่ะ
เออก็กินแบบปลาไหลนี่ล่ะ นั่นเอา
อืม
เอาไว้กินดี
เอามากินต้มปลาไหลก่อนต้มปลาไหลอีเป็นจัดไป
ปลาไหล
เอากินกินพุ่น
เออมันกินเบิ่งรู้
จะว่าปลา
มันท้องว่าทันได้ฟองอยู่ของบักหาง
จะว่าปลาปิ้งปลาเผาจะว่าตำบักหุ่งจะว่าลาบ
แซ่บครับ
อันก้อยปลาจะว่าต้มปลาไหล
จานไป
เอารถเสียไหม
ต้มปลาคอใหญ่พี่น้องเอ
เต็มโบกละ
น้ำเส้น้
ย
ขนมเส้นให้ลูกกู
เนี่ย มา
ขนมเส้นอันนี้เด้เอาโซลงไปพุ่น
อืม เผ็ดวะเนี่ย เนี่ย หือ
พุ่นน่ะเสียงในบ้านกับหมอลำแค้นหมอลำสิ่งกับเจนเจนเจน
เผ็ดอยู่หวานปะ
เอาลำยำเว้นเดี๋ยว
เจนอยู่พุ่นน่ะหมอลำย่ำเบ้นดัว
พ่อแม่เอ้ยนั่นเอาอีกแล้ว
โอ้
อันบ่บ่พ่อแม่เอ้ยเด้อเนี่ย
กูนายแล้ว
เตี้ย
อันนี้หมอลำก่อน
หมอลำกตัญญูเนี่ยกูสั่งวะ
หมอลำก่อนประยุกต์หมอลำก่อน
หมอลำกตัญญูเนี่ย
ซิ่ง อืม
ใส่กูเด้ออู้ตาย
เอาใส่ปอกเลยปะ
เออ
เนี่ยก็พอเอาให้แล้วนี่
พากันกินตำหุงอาเปาอาเปา
เสียวะ
นั่งลงกินดีๆลูกของอาเปาอ่ะเอานั่งลงกิน
เสียดิ
ไงมันใส่บ่ไง
ดีๆเร็วๆจะได้อิ่ม
เรื่องกิน
เอาเหล่ากลัวเหล่ากลัวเหล่า
เจนเจนอยู่บ่ได้ไปหอดอันเบิ่งหมอลำน้ำเพิ่นละพากันมวนอยู่ทงอยู่ทาพี่ละพี่น้องเอ้ย
แล้วกูเอาให้
พ่อแม่เอ้ยมันก็คล้ายๆครับพี่น้องเอ้ย
มวนอยู่น้ำกอกงัวกอกควายมวนอยู่น้ำ ทงน้ำทาเพียอยู่น้ำไห้น้ำนาอยู่น้ำหัวน้ำสวนอยู่น้ำงัวน้ำควายพี่แล้วนะ
มันก็จำเป็นแล้วแนวโตมันรูปรอพ่อแม่เอ้ย
พูดน่ะโอ
มามามันก็จำเป็นแล้วแนวโตมันหนาใหญ่
้ยหมอลำก็ได้อืม
พ่อแม่เอ้ย
บ่เอา
โอ
เฮ็ด้จังไดสิได้ว่าหนาน้อยว่าจัง
ยมวนหลายน้ำเจ้าก็ได้